เราต้องได้ quest รายวันทีมสุดยอดนักชิมแบบทดสอบด้านอาหาร เมื่อเราคุยกับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี จะถามคำถามเรา สาม ข้อเกี่ยวกับวัตถุดิบของอาหารแต่ละเมนู โดยเท่าที่เห็นนะ มีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อ แต่เกมจะสุ่มมาให้เราทำทั้งหมด สาม ข้อ ซึ่งถ้าเราตอบถูกครบทั้ง สาม ข้อ เราจะได้ความสำเร็จ อย่างคำถามนี้ Northern Apple Stew นอกจาก Apple Butter และ Raw Meat ยังขาดอะไรอีก คำตอบก็คือ Pepper นั่นเอง Salted Pork Soup นอกจาก Raw Meat และแฮมใช้อะไรอีกบ้าง คำตอบก็คือ Bamboo Shoot Tianshu Meat นอกจาก Raw Meat Sugar และมัตสึตาเกะแล้วต้องใช้อะไรอีก คำตอบก็คือดอกสิงชิน แล้วก็อีก สอง เมนูที่เราไม่ได้ก็คือ Black Black Pearl Stew ก็ตอบเป็น Salt คือเกลือ Thai Flavor Stewer นะ ก็ตอบเป็น Bird Egg ก็คือไข่นั่นเอง พอเราตอบถูกหมดเราก็ได้ความสำเร็จ